บ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้นำเสนอบ้าน เป็นบ้านมือสองนะครับตัวนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ 2ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับพื้นที่ทั้งหมด 74 ตารางวานะฮะ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะฮะเดี๋ยวกล้องตามมานะ ก็ รถเข้าพอดีนะครับ แต่ว่าไม่สามารถรถสวนกันได้นะครับ จากตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไปถึงหน้าปากซอยเนี่ยประมาณ น่าจะ 150 เมตรนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามายังไงนะพอดีว่าตรงนี้แดด ร้อนมาก เดี๋ยวผมพาไปพูดตรงภายในบ้านแล้วกันให้ดูบ้านก่อนนี่นะครับเนี่ยบ้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 74 ตารางวาลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นรูป สามเหลี่ยม มีประตูตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ จากรั้วตรงนี้ ถึงแนวตรงนี้นะฮะน่าจะกว้างประมาณ 10 เมตรได้นะครับเนี่ยตามมาตรงนี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวผมพาดู มาหลบแดดตรงนี้นะฮะเมื่อกี้นี้ยืนอยู่ตรงนั้นแดดร้อนพอสมควรนะครับ ที่ตรงนี้นะฮะตั้งอยู่ที่หมู่ 2 อย่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ ถ้าคุณมาเนี่ยมาได้หลายทางนะครับ ทางแรกเนี่ยคุณมาจากทาง ตรงคลังน้ำมัน นะครับ ทางคลังน้ำมันมานี่นะน่าจะประมาณกิโลกว่านะครับ ทางที่ 2 คุณมาจากทางตลาดบึงพระก็ได้นะครับ ขับรถมาตั้งพิกัดมาที่วัดบึงพระ พอถึงวัดบึงพระแล้วข้ามทางรถไฟมา ข้ามทางรถไฟมาแล้วเลี้ยวซ้ายนิดเดียว จะมีร้านอาหารตามสั่งร้านค้าอยู่เยอะเลยนะฮะอยู่ทางขวามือนะครับ คุณเลี้ยวขวา ตรงซอยตรงนั้นเข้ามาสุดซอยเลยนะครับ บ้านจะอยู่ขวามือนะครับ หลังสุดท้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะทั้งหมดเลยนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยคุณสามารถทำอะไรก็ได้ เป็นทำประโยชน์ใช้สอยแล้วแต่ตรงนี้ก็คุณจะทำเป็นที่จอดรถหรือว่าให้รถเข้าแล้วแต่ว่าคุณจะทำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวข้างในผมจะพาไปดูแล้วกัน ให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือแนว แปลงที่ดินถึงแนวกำแพงตรงนู้นนะครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นห้องโถงโล่งนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็จะมีห้องข้างในอีกห้องหนึ่งทำเป็นห้องครัว หรือว่าเป็นห้องเก็บของก็ได้นะเดี๋ยวผมพามาดูแล้วกันนะครับก่อนที่ผมจะพาเข้าไปในบ้าน ผมพาดูท้ายบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ตามธรรมเนียมฮะก่อนที่จะเข้าไปดูบ้านไม่ว่าจะแปลงไหนแล้วแต่ผมจะพาดูบริเวณโดยรอบก่อนเนี่ยฮะ นี่คือด้านหลังบ้านนะครับ แนวแปลงที่ดินถึงสุดนู้นเลยฮะถึงนู้นนะตรงที่มือผมชี้อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถทำประโยชน์หรือว่าคุณจะปลูกต้นไม้หรือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ได้อีกนะครับ เพราะว่าเขาปลูกสร้างไม่เต็มพื้นที่นะครับอ่ะผมพาเข้าไปดูในบ้านแล้วกันนะครับ ลักษณะบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ย มีหน้าต่างนะครับ หน้าต่างอยู่นี่นะ สองช่องนะครับ แล้วก็ให้ดูหลังคา หลังคาเป็นหลังคากระเบื้องนะครับ หลังคาเป็นกระเบื้องนะ แล้วก็ด้านหน้าตรงเนี้ยนะครับ เขาทำเป็นหลังคาเมทัลชีตนะฮะเนี่ยฮะ ผมพาดูในห้องนะครับ นี่ครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องโล่งกว้างมาก คุณสามารถกั้นห้องเพิ่มได้นะครับหรือว่าคุณจะทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับตกแต่งเอาเองได้เลยนะฮะ นี่ ตรงนี้หน้าต่างเป็นหน้าต่างกระจกนะครับหน้าต่างกระจกมีอยู่1ช่องแล้วก็เป็นหน้าต่างที่ เป็นไม้นะฮะหน้าต่างไม้เนี่ยทาสีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ช่องละ3บานนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นช่องละ3บาน2ช่องรวมแล้วมีช่องหน้าต่างอยู่ทั้งหมด4ช่องนะครับแล้วก็มีพัดลมเพดานด้วยเนี่ยครับ เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านบนนะครับตรงขื่อตรงนี้เนี่ย เป็นไม้อย่างดีเลยนะฮะเนี่ยเป็นไม้อย่างดีเลย คุณตีฝ้าเพิ่มต่อได้นะครับเนี่ยตรงนี้เขาไม่ได้ตีฝ้าไว้ให้นะครับเนี่ยสามารถที่จะรีโนเวทเพิ่มเติมได้อีกนะฮะ โอเคเลยอ่ะอันนี้เป็นประตู ออกมานะครับออกมาทำอะไรฮะเนี่ย ออกมาก็จะมาเจอตรงนี้ครับ นี่เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำจะเป็นอย่างนี้ฮะ ห้องน้ำกว้างมากครับ นี่ ห้องน้ำกว้างพอสมควรเลยนะครับก็จะมีเนี่ยมีกระจกมี ชักโครกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่โล่งตรงนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นซิงค์นะฮะที่วางซิงค์นะครับแล้วก็มีร่องหน้าต่างอยู่ ช่องหนึ่งนะครับมี2บานนะแล้วบริเวณตรงเนี้ยนะครับคุณก็ทำครัวได้เนี่ยบริเวณนี้นะ ถามว่า อึดอัดไหม หรือว่าดูแล้วอบอ้าวไหมเปิดหน้าต่างไปก็โล่งโปร่งแล้วครับไม่มีอะไรเลยนะฮะโอเคเลยเป็นห้องโล่งๆโปร่งๆเนี่ย มีปลั๊กไฟอยู่ทั้งสองที่เลยนะครับนี่คือบริเวณที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีห้องครัวมีห้องน้ำผมพาไปดูข้างนอกต่อครับ เนี่ย ตรงนี้คือด้านหน้าที่ผมถ่ายดูนะเป็นหน้าบ้านแล้วนี่คือด้านข้างนะครับ ไฟฟ้าประปามีอยู่แล้วนะฮะนี่ครับ อันนี้แนวต้นมะกรูดนี่ก็อยู่ในแปลงที่ดินด้วยนะครับต้นมะกรูดต้นใหญ่เนี่ย แล้วก็ เนี่ย บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ คือแนวแปลงที่ดินทั้งหมดเลยตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยคุณสามารถทำสวนเพิ่มเติมได้อีกเนี่ยนะ เนี่ยเหลือพื้นที่ใช้สอยอีกค่อนข้างเยอะมากนะครับบริเวณตรงนี้นะ เนี่ยตอนนี้ก็เป็นต้นไม้ทั่วๆไปอ่ะเป็นวัชพืช เนี่ยขึ้นเพราะว่าไม่ได้ดูแลกันต่อนะครับถ้าไงเนี่ยคุณสนใจลองมาดูนะผมว่าโอเคเลยใช้ได้ เนี่ยแล้วก็บริเวณด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ เดี๋ยวผมพาดูนะ อันนี้เป็นที่ชาวบ้านนะครับที่ข้างเคียงนะ มีติ่งอยู่หน่อยหนึ่งนะครับอ่ะนี่ฮะ ด้านข้างจะเป็นลักษณะนี้เป็นวิวทุ่งนาครับ เนี่ยมีวิวทุ่งนานะแล้วก็ นี่ให้ดูตรงนี้ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ฮะ ยาวไปโน่นเลยครับ ตรงนั้นก็เป็นชุมชนใหญ่เลยนะ ตรงนั้นเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับ แนวแปลงที่ดินก็ถึงแนวพุ่มไม้เนี่ยฮะ แล้วก็ไปตรงนู้นด้วยนะครับ เป็นลักษณะทะแยงนะฮะ เกือบจะเป็นสามเหลี่ยมเลยนะ แต่รูปโฉนดเป็นรูปสามเหลี่ยม แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีตรงหน้าบ้านด้วยนะครับ เป็นลักษณะเป็นทางเข้านั้นจะเป็นลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะไม่ใช่สามเหลี่ยมนะ โอเคอ่ะผมว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบนหลังคานิดนึง เนี่ยครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่อย่างเงี้ยนะฮะ มีเพื่อนบ้านครับเป็นชุมชนเลยนะครับ สวยมากแล้ววิวโอเคเลยใช้ได้บรรยากาศดีมากๆ เย็นร่มรื่นมากครับ เนี่ยแต่เมื่อกี้ผมหลบแดดเพราะว่าพอดีผมมาถ่ายตอนบ่ายพอดีนะครับ แดดกำลังเปรี้ยงๆก็เลยหลบซะหน่อยนะฮะ โอเคใช้ได้นะครับ ถ้าไงสนใจติดต่อมานะครับแปลงนี้เนี่ยผมว่าโอเคนะราคาเนี่ยถูกมากนะครับสำหรับพื้นที่และทำเลตรงจุดนี้นี่ โซนบึงพระอยู่ใกล้ตลาดนะฮะแล้วก็ อยู่ใกล้วัดด้วยใช้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้นี้ผมพาเดินทั่วบริเวณแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าที่แปลงนี้ใช้ได้นะครับ ก็สำหรับนะฮะท่านที่เป็นครอบครัวขนาดเล็กหรือขนาดกลาง แล้วก็ที่ทำเลตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ตลาด ห่างตลาดบึงพระนิดเดียวนะครับ ห่างจากวัดบึงพระก็น่าจะประมาณแค่ 400 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากสนามบินพิษณุโลกมานี่ประมาณน่าจะประมาณ 4-5 กิโลนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลพุทธชินราชมานี่ประมาณ 7 กิโลเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่คนพักอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ราคาที่แถวนี้ผมบอกเลยแพงมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ที่พร้อมบ้านนะของแปลงนี้นะ ในราคาที่ผมจะประกาศขายเนี่ยผมถือว่าถูกมากๆนะใครสนใจติดต่อมานะครับ คุณจะซื้อสดหรือคุณจะยื่นกู้ เรายินดีรับทุกเงื่อนไขนะครับ ถ้าไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ